ออเออทศกัณฐ์เป็นไร จับฉันให้ได้สิครับ โดนไปเลยครับหืมหืมชอบบูลลี่ใช่ไหมเราอะอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะน้อง เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tom and Jerry Chase ครับ วันนี้เราจะไปเล่นแมวคาวบอยนะครับนะผมเพิ่งซื้อมาก็ต้องจัดสักหน่อยนะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปห้องไหนดีวะไปห้องนอนก็แล้วกันนะทุกคนโอเควางกับดักไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมนะครับนะ อ่ะอ่ามีมาตรงนี้ปังโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what ไม่โดนเป็นไปได้เป็นไปได้ระยะประชิดขนาดนี้โอเคไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเฝ้าไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมาแน่นอนครับ มีเค้ก อี พี สองก้อนตรงนี้นะครับของป่าก็ไม่มีขอของหน่อยสิน้องเป็ด เออ มันต้องอย่างนี้ลูกรักนะครับนะ ให้ของทั้งทีก็ต้องของดีๆหน่อยนะ เอาไม่มาแล้วเหรอ ทีนี้ไม่มีใครมาเลยครับ เออ ยังไงยังไงยังไง หรือว่ามันจะไปโผล่ห้องใต้หลังคาไม่น่าจะได้นะครับ ผมว่านะ นี่ไง นี่ไงฮะทุกคนนะ ยังไงครับ ปังไหมปังไหมมานี่มา มานี่มา โหโห มากันเยอะแยะเลยทีนี้ครับ มากันเพียบเลย มากันเพียบเลยนะครับ เก็บไปสองอันแล้วอะ ผม cooldown skill อีก เออ เอา เออ ได้อยู่ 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 มากระจายกระจายไปไหนแล้วล่ะ ฮึบฮึบเออ เด้อ มาดิ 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 เกมพลิกกว่า เกมพลิกกว่าทุกคน เออ มาดิครับ <laughs> มันก็มาให้ตีแบบว่าเรียงตัวมาเลยนะ อ้าว เหยียบกับดักผมอย่างนี้ อย่างนี้ ยังไง ยังไงทัฟฟี่ทัฟฟี่ทัฟฟี่จ๋าทัฟฟี่จ๋า โอ้โห ไปนู่นเลยครับ ล้มสกไก่เลยนะครับ มานี่มา มานี่มา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันดิ้น มันดิ้น มันดิ้นเอาเฮ้ย เฮ้ย ลุกไปไหนแล้วล่ะ เนี่ย เห็นไหม คือบางที skill แบบว่า <laughs> skill กระทิงมันก็ไกลเกินไปนะครับนะ เออ บางทีเออเอออัพแซ่ก่อน เออเออฟาดไปฟาดไปฟาดไปเยอะๆทำ damage ได้นะครับ ไอ้แซ่เนี่ยนะทุกคนนะ ฮึบฮึบยังไง ยังไง เออ เอา เอาวิ่งไปอย่างนั้นแหละ ผมชอบวิ่งไปอย่างนั้นแหละ เออ เอาเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มีเก้าอี้ตรงนี้พอดีเลยครับทุกคน โอเค ต้อง โอเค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 มานี่มานี่ เอาเอาเอาหลุดหลุดอือหืออือหือแล้วเป็ด เป็ดอะไรของเป็ดวะเนี่ย บางทีก็รำคาญเป็ดนะครับ เป็ดนะครับมานะ มันอยู่ฝั่งเราจริงไหมมะเนี่ยทุกคนฮึบโอเคปลูกไปอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะครับ โอเค ได้อะไรได้ลูกกอล์ฟมานะครับ ก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ <laughs> นาทีนี้ได้อะไรเอาหมดมา ทีนี้แค่รอจังหวะทุกคน รอจังหวะแบบนี้นะครับ โอเค มาดิโดดมาดิโดดมาดิเออ โดดมา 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 มีแส้มีแส้นั่นแหละ ขวิดไป ขวิดไปกระทิงโดนไหม ตัดหน้าไปนิดเดียวครับ เออ ได้เจ้านักสืบเจอรี่มาตัวแรกนะครับ ถือว่าดีหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันปวดเลยนะครับนะล่องหนหายตัวมาช่วยเพื่อนอะไรแบบเนี้ย มีมาไหมมีมาไหมครับไม่มีใครมาสงสัยไปหาของมาช่วยเพื่อนนะครับ โอเคมาแล้วครับมันกลับมาแล้วนั่นไงจริงด้วยกลับมาพร้อมไดนาไมต์ครับอีกตัวหนึ่งมาก็แจกันนะครับท็อฟฟี่ท็อฟฟี่อย่าทำแบบนี้กับพี่อ่ะมาเลยมาเลยครับมาเลยครับยังไง ยังไง ยังไงครับยังไงอ่ะจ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 ะยังไงยังไงยังไงอาการมันเป็นยังไงครับเอ้าแจกัน <laughs> คิดว่าแต่แจกันแตกนะครับมาขอของหน่อยน้องเป็ดน้อยผู้น่ารักเออมาได้แจกันมาเหมือนกันนะครับ อ่าครับแปดวิสุดท้ายครับมาไหมไม่น่าจะมาผมว่านะครับมาเข้าหาจังหวะเข้าไม่ได้นะโอเคผมไล่เลยก็แล้วกันเนาะ อ่า เก็บไปหนึ่งครับนาทีนี้เก็บไปหนึ่งแล้วอัพวัวกระทิงขั้นสองฮึบฮึบเออเออเออ <laughs> มัวแต่รอมัวแต่รอทำ damage โดนไปเลยครับเป็นไงล่ะครับอ่าเอาไว้ผูกเก้าอี้ข้างบนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนะอ่ะอยู่ห้องนอนข้างบนสุดเลยนะครับโอเคขึ้นไปทางนี้ครับอ่ามีกับดักอยู่นี้ด้วยครับสวยสดงดงามครับวางกับดักไปด้วยนะครับตรงเก้าอี้จรวดเนี่ยแหละโอเค มา ดูสิว่ามีของอะไรให้เราเล่นอีกโอ้โหมีกับดัก <laughs> ทุกคนวางแบบนี้ก็ได้นะวางเป็นซ้อนสองชั้นไปอย่างเงี้ยเออกันพลาดกันพลาดครับเคลียร์ของไปด้วยนะฮะโอเคเคลียร์ของไปด้วยเคลียร์พวกนี้ไปด้วยนะเออพวกรถเข็นเนี่ยตัวดีครับบางทีนะครับนะ มาไหมอ่ามาแล้วหนึ่งครับทัฟฟี่ทัฟฟี่โดดมาปึ้งปึ้งเอ้าไม่ไม่ปึ้งล่ะเออนั่นแหละฟาดไป ฟาดไปโอเคเรียบร้อยครับเก็บสามนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ <laughs> จะทำยังไงครับเจอสถานการณ์แบบนี้ครับจะมาช่วยเพื่อนไหมหรือว่าจะดันชีตต่อนะครับนะเออมาไหมน่าจะมาแล้วแหละผมว่าครับนาทีนี้ต้องมาแล้วนะครับ อ่ะเอาดักเฝ้าอยู่นี้ครับอัพกระทิงเวลสามแล้วนะครับ โอเคปล่อยกระทิงไปด้วยผมไปรอด้านหน้าดีกว่านะครับนะ ให้เขาแบบว่ามีโอกาสได้ช่วยกันหน่อยทุกคนนะดูซิว่าได้ของอะไรมาอ่าได้น้ำยาโร่มาอ๋อมาจากข้างหลังนะครับนะเออมาจากห้องใต้หลังคา เยี่ยมมากนายฉลาดเป็นกฎเลยนะอืมไม่เบาไม่เบานะครับนะฉลาดถือว่าใช้ได้ครับ เจ้าตัวโจรสลัดนะครับ โอเคดื่มน้ำยาไปก่อน มา ทีนี้ก็ ไปข้างล่างครับ ชีสอยู่ห้องครัวเพราะยังไงเขาก็ต้องมาเอาชีสอยู่แล้วหรือไม่ก็ไปห้องใต้ดินฮะห้องอเนกประสงค์แล้วทุกคน ตอนนี้ผมเดานะเขาน่าจะอยู่ประมาณลานหน้าบ้านคิดว่านะครับกำลังหาของหาน้ำยาอะไรพวกนี้ฮะ เอาไงดีผมผมอยู่นี้ก็แล้วกันฮะรอจังหวะนะครับเห็นชีสขยับเมื่อไหร่ไปเลยนะ ชีสขยับปุ๊บเราไปเลยนะครับนะตอนนี้ก็ซุ่มดูสถานการณ์อยู่นี้ไปก่อน ยังไงอ่า ผมว่าแล้วต้องเอาตรงนี้ครับโอเค skill ไปครับทุกคนโดนไหมอ่าเรียบร้อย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 โอ้เก้าอี้ห้องใต้ดินไม่มี เกมนี้เข้าทางหนูชัดๆอ่ะเออ มันต้องมีดิครับอืมเราดูเก้าอี้อยู่โคตรไกลครับทุกคนเอออยู่ตรงทางโจรสลัดดันชีสด้วยโอ้โหเข้าทางหนูชัดๆอ่ะคือผมจะพาไปห้องข้างล่างก็ได้นะครับแต่ว่าโอ้เนี่ยเนี่ยหลบหลบก่อนหลบก่อนโอเคหลุดอีกต่างหากหลุดอีกต่างหากอือ เอาไงเอาไงฮะเออเอากระทิงขิดได้ไหมขิดได้ไหมโอเคปาลูกกอล์ฟไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะผมปิดอันนี้แป๊บนึงนะปิดเตาอบโอเคซ่อมเก้าอี้จรวดแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วอือปาแม่นซะด้วยคนไทยนี่นะคนไทยนี่นะทีเฮทศกัณฐ์เนี่ยคนไทยนี่นะยังไง ยังไงยังไง ยังไง ยังไงครับยังไงเออเอาเอา ไป ไปฮะ ไปฮะโอเคปิดเตาอบชอบเปิดเตาอบอ่ะเป็นไรฮะชอบอบขนมปังใช่ไหมฮะทศกัณฐ์ <laughs> ทศกัณฐ์อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิฮะอืม อาการมันเป็นยังไงครับอาการมันเป็นยังไงอัพแซ่ไปฮะทุกคนอัพแซ่ถ้าแซ่ฟาดเยอะๆทำ damage ได้นะครับแบบที่บอกนะโอเค เขาน่าจะหาจังหวะดื่มนมดื่มนมจับฉันให้ได้สินี่เจ้าเหมียวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้จับฉันให้ได้สินะครับนะไม่ต้องไปไล่จับก็ได้นะครับจริงๆจริงๆไม่ต้องไปไล่จับก็ได้นะครับ เออไม่ต้องไล่จับให้เสียเวลาครับมุดเข้าท่อไหมมุดเข้าท่อเออเออเรียบร้อยจับฉันให้ได้สิเจ้าเหมียว <laughs> เดี้ยงไปแล้วชอบบูลลี่ใช่ไหมเราอะฮะหืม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 ลุกเร็วซะด้วยลุกเร็วซะด้วยเออเอาเอาเอายังไงยังไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กิ้งมากิ้งมากิ้งมาอ่ายังไงครับแซ่ฟาดอืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้มันใส่การ์ดลุกไวนะครับไอ้ทศกัณฐ์เนี่ยเดี๋ยวมันต้องโดนผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวก้อนเดียวมาดันสิมา มาดันสิมาเราไปเอาชีสข้างบนก่อนนะครับ ห้องครัวเราไปเฝ้าไว้นะทุกคนนะไม่ให้มันมาดันชีสไปทำลายเก้าอี้ร้านหน้าบ้านทำลายเพื่อทำลายเพื่อนะครับนะเออ ฮึบมาได้น้ำยาแปลงร่างนี่ <laughs> ดื่มไปก่อนเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวทางหนูมันได้นี่ปวดประมาณนึงนะทุกคนนะเอาไงเอาไงฮะ เอาไงครับอืมอืมฟาดไปฟาดไปยังไงลงแบบนี้ลงแบบนี้โดนไหมโดนไหมกระทิงขวิดขวิดโดนไหมโดน โดนไหมโดนไหมไม่รู้ที่รู้รู้โดนเราโดนแล้วโอ้โดนแล้ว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 นะครับเออเอาโดนแล้วครับจับฉันให้ได้สิครับทีเฮดทศกัณฐ์นะครับ <laughs> โดนไปเลยนะครับทศกัณฐ์เรานะครับยังไงครับมาไหม มาไหมเล่าโอ้ยโอ้ยมาไหมเออเอาโดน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 เออเอออืมรักเพื่อนรักเพื่อนมันรักเพื่อนทัฟฟี่รักเพื่อนใช่ไหมเออผมปิดประตูไปก่อนนะครับนะเวลาใช้ skill วัวกระทิงจะได้แบบว่าคล่องๆหน่อยคล่องๆหน่อยไปไหนละไปไหนไปไหนแล้วเอ้ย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 มันช่วยกันดีว่ะช่วยกันดีว่ะทุกคนเออเอายังไงยังไงครับฮึบฮึบ up skill แซ่ให้เต็มฮะนาทีนี้โอเคปิดไปก่อนนะครับ โอเคทัฟฟี่ล้มแล้วอยู่ไหนอะอ่าล้มอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคมีการเปิดตู้เย็นด้วยแม่เรานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยอ่ะ ยังไงโอเคปิดเตาอบไปก่อนนะครับอือหือมึนงงมึนงงชอบเปิดเตาอบนะเราเป็นอะไรเนี่ยฮะทศกัณฐ์นะชอบเปิดเตาอบนะทศกัณฐ์นะเออเอา ฮึบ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 เออเออทศกัณฐ์เป็นไรจับฉันให้ได้สิครับโดนไปเลยครับหืมหืมชอบบูลลี่ใช่ไหมเราอะอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะน้อง <laughs> แบบว่าเรามันคนละขั้นนะครับนะเอออ่าดิ้นหลุดดิ้นหลุดเอาการ์ดดิ้นไวมายังไงครับปิดประตูแล้วจะไปโผล่ทางไหนล่ะครับเพื่อนอยู่นั่นนะครับจะไปโผล่ทางไหนเจ็ดหกห้านะช่วยทันไหมเอาเอาวิ่งไปวิ่งไปเอาเอาปล่อยให้วิ่ง <laughs> ปล่อยให้วิ่งวิ่งไปเอาเออเป็นไง จับฉันให้ได้สิครับทศกัณฐ์นะครับแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับทุกคนครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ